อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่หกนะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องๆกำลังถอนต้นไม้อยู่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ใครจะเอาไม้สีเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะลง ลงลงทันหรือเปล่าไม่รู้พรุ่งนี้วันเสาร์ด้วยเนาะ ดอกพอมีบ้างนะครับใครจะเอาต้นไหนก็ทักมาสามต้นพัน นี่บัวชมพูสวย สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยต้นเดียวสี่ร้อยนี่ลูกไม้ใหม่ใหม่ใหม่ล่าสุด ต้นเดียวสี่ร้อยสามต้นพันค่าส่งร้อย ขาว ขาวดอกใหญ่มันอ๋ออันนี้มีสองสีมีแดงด้วย อันนี้มันสีของตอนี่เอ๊ะ ทำไมใบมันสวยขนาดนี้ เออนี่มันมีสามกิ่งนะ นี่เป็นสีของตอนะ ดูดิใบมันสมบูรณ์มากเลย นี่มันจะมีสองชั้นหรือว่าต้นนี้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนดูก่อนอันอันนี้มันเป็นขาวล้วนนะแต่ว่านี่มันสีของตอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดอกบานก่อนถ้าดอกเป็นสองชั้นก็แจ๋วเลย นะครับขาวดอกใหญ่สวย นี่ไม้ตัวนี้สวย นะครับ แดงพญาเพิ่มทรัพย์ นี่ก็สวยแคปหน้าจอเอาเด้อ นะครับยังไม่ได้ลงขายอะไรต้นใครจะเอาก็ต้นละสี่ร้อยสามต้นพัน นะครับลูกไม้ใหม่บัวชมพู่อันนี้ก็ลูกไม้ใหม่ ดอกมาดี นี่แดงดอกใหญ่แดงกุหลาบอันนี้มีสองสี แดงดอกใหญ่ อันนี้อะไรนี่ลูกไม้ใหม่ลูกไม้ใหม่ตอนนี้มีสองสามสามต้นน้องผักบุ้ง นะครับนี่อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ทำสองปี๊บก่อนแล้วก็ขึ้นมาทำสิบเอ็ดนิ้ว ใครจะเอาหกต้นพันเอ้ยหกอ่าสิบต้นหกร้อยขออภัย สิบต้นหกร้อยค่าส่ง หนึ่งร้อยบาททักมาเนอะต้นใหญ่สวย นะครับเอาไปขึ้นแปดนิ้ว สิบนิ้วได้เลยนะครับสิบต้นหกร้อย ใช้ได้อะใช้ได้ ใช้ได้ นะครับ ไม้มันใหญ่ไม้มันต้นใหญ่ดอกมันก็บางตรงก็เหมือนเดิมนะไม่ได้ให้ปุ๋ยดอก ไม่ได้ปุ๋ยเร่งดอกทางใบมันก็ดอกก็จะมาตามรอบตามระบบของมัน นะครับเดี๋ยวเอา เอาโซลาร์เซลล์มาวางก่อน ปึ๊บอ่ามันจะได้สว่างสว่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงถือกล้องแป๊บนึง ปึ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงใครโทรมาว่า ไม่รู้จัก บางโตไม่ไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์นะครับเบอร์แปลกเบอร์อะไรบางโตไม่รับหมดเลย เพราะว่ามันเคยมีปัญหารับไปแล้วมันให้กดอะไรไม่รู้อะเกือบเกือบแย่ นะครับบางโตเลยไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์แล้วก็สั่งต้นไม้ก็ ไลน์ at Little Garden นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตาม ใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ สวยเนาะ ต้นนี้ นี่นี่ก็สวย นะครับ <coughs> แดงลูกไม้มันสวย นะครับนี่นี่ลูกไม้ใหม่ สวยไหม เนี่ยเนี่ยแดงลูกไม้ของบางโตเองมันจะบานแฉ่ง นะครับมันจะบานแฉ่งเห็นเห็นเลยนะ นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ ก็ไม่มีอะไรมากน้องยังไม่ได้ลงลายต้นเอาเอา <coughs> นี่ สวย นิลการนะครับต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบบาทนะครับนิลการยังอยู่ สวยๆเลยอันนี้หมดโปรวันพ่อไปแล้วเนาะ โปรวันพ่อไปแล้วเดี๋ยวจะ ศุกร์เสาร์ที่จะเอาโปรอะไรไหม นะครับก็ ก็เดี๋ยวค่อยจัดแล้วกันเนาะยังคิดไม่ออกนะครับบางโตไม่ ไม่ไม่ได้แบบมีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรนะถ้าคิดออกแล้วก็เดี๋ยวนั้นเลยนะครับถ้าคิดไม่ออกก็คือคิดไม่ออกนะครับ มันมันใครบอกว่าอาทิตย์หน้าทำอะไรจัดอะไรไม่มีไม่มีเอา real time เลยครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นคิดออกตอนไหนทำตอนนั้นเลยนะครับนี่ลูกไม้ตัวนี้สวย ไซปิ๊บต้นใหญ่ ต้นใหญ่ดิต้นเบล่งเลย นะครับอันนี้นี่แดงพาสเทล สวยเนาะ ต้นที่สาม อันนี้เป็นตอลีลาเล่นลากนะครับมีม่วงไต้หวันแล้วก็มีระฆังทอง นะครับใครชอบก็ทักมา อันนี้ก็ยังอยู่นะหน้าวังต้นละเจ็ดร้อย มีสามต้น ค่าส่งก็ต้นละแปดสิบหน้าวัง นะครับต้นละเจ็ดร้อย ค่าส่งต้นละแปดสิบ ใครชอบต้นไหนก็ทักมาทักมาได้เลย นะครับ มีอะไรกัน มีพวกไม้ปี๊บเนาะไม้ปี๊บดูดูคลิปเมื่อ เมื่อเช้าได้ไหมเมื่อเช้ายังอยู่ป่ะบางตัวลบคลิปไปแล้วแต่บางตัวจำไม่ได้ว่าลบคลิปวันไหนไอ้คลิปที่จัดโปรวันพ่อนะ ยังอยู่ นะครับมีคลิป เอ่อคลิปเมื่อเช้าเนอะคลิปเมื่อเช้ายังอยู่เนาะคลิปเมื่อเช้ายังอยู่ใครจะเอาอะไรก็ทักมาแล้วกัน นะครับแต่แต่ที่แต่ที่จัดเดี๋ยวนะครับไอไอที่โปรวันพ่อหมดไปแล้วเนาะหมดเที่ยง นะครับไอยักษ์ญี่ปุ่นธงสูงก็ยังอยู่ นะครับ นี่ต้นนี้สวยมาก นี่ มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับแล้วก็มีมีสองสีใช่ไหมตัดทดหนึ่งมีด นะครับมีสองสี นี่น่าจะเป็นระฆังทอง นะครับสองสี อันนี้มีสามสี มีสามสีอันนี้ม่วงไต้หวันมีสีเดียว นะครับอันนี้เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง สวยต้นที่เท่าไหร่อันนี้ อันนี้ต้นที่แปด อันนี้ต้นที่เจ็ดมีสามสี อันนี้ต้นที่สามใช่ไหม ไอ้ต้นที่สี่อันนี้ต้นที่สี่มีสองสี นะครับ อันนี้ ขึ้นมาใหม่นะครับมีม่วงไต้หวันสีเดียว แล้วก็แดงพญาเพิ่มทรัพย์กับระฆังทองมีสองสีอันนี้ ครับโหต้นเบล่งเลย เหมือนเดิมครับเจ็ดร้อยค่าส่ง แปดสิบบาทนะครับยักษ์ญี่ปุ่นก็มีอยู่เท่านี้แหละนะครับหมดละนะครับต่อไปยักษ์ญี่ปุ่นจะไซส์นี้จะไม่มีแล้วมีก็เป็นไซส์เมตรเลย ไซส์เมตรก็น่าจะเป็นราคาที่ สามพัน สี่พัน นะนะใครจะเอาไซส์นี้ไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงสนุกสนานกันแล้วกันนะครับก็มันจะช้าหน่อยแต่ไซส์ใหญ่มันได้ใหญ่เลยไง นี่ ดอกเริ่มมาแล้วนะครับชมพูทรัพย์เจริญเสียบโอ้โหดูดอกมาดิใจเย็นๆหน่อยต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถาง มาใส่เมตรแล้วก็เพิ่ง เรียกอะไรนะ เพิ่งเปลี่ยนกระถางเอามาใส่เมตรเปลี่ยนดินเปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่เพราะมันอยู่แปดสิบแล้วมันไม่ให้ดอกไม่อะไรเลยเพราะมันไม่มีอะไรเลย มัน ไม่มีเครื่องไม่มีอะไรไม่มีปุ๋ย <laughs> ไม่มีอะไรเลยมาเป็นปี นะครับก็อดรนทนไม่ได้พอดีต้นตรงนี้ลูกค้ารับไปแล้ว ก็เลยเอา เพชรหน้าวังที่เสียบชมพูทรัพย์เจริญมาเนี่ยครับบางตัวไว้กิ่ง ไว้กิ่งกิ่งหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เสียบทั้งหมดนะเอาไว้ดูสวยๆกิ่งหนึ่งว่าเนี่ยสีของตอมันอันนี้ อันนี้ก็คือเป็นกิ่งที่เสียบชมพูทรัพย์เจริญเดี๋ยวรอหน่อยรอแป๊บเดียวแหละไม้ ไม้มันโทรมมาเขาเรียกอะไรไม้มันไม่ได้บำรุงไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้อะไรเลยมาเป็นปีอะนะครับอันนี้ขึ้นมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวแหละไม่เกินสองสามเดือนก็บึ้ม นะครับ ไปดูถอนไม้ให้ใครบ้างดีกว่า นี่ลูกไม้ตัวนี้เดี๋ยวรอดอกรอบใหม่มาดอกสวยสีม่วงสวยเลยเนี่ย นะครับ ไปดู วันนี้มีไม่กี่เจ้าครับไม่มีไม่กี่เจ้านะ
เดี๋ยว จำไม่ได้
เอ่อ
อ่า อืมสระสีสวยสระไอ สระไอไม้มลายชอช้างยอยักษ์
พี่กาลเกต
แล้วก็รอเรือไม่หันอากาศชอช้าง
สองปี๊บต้นนี้แล้วก็ สิบเอ็ดนิ้วต้นที่สามสิบสามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้
สีสวยก็สอเสือสระอีสอเสือรอหนูยอยักษ์
นะครับพี่สมจิตนี่ ต้นที่ยี่สิบเจ็ด นะครับต้นที่ยี่สิบเจ็ด นะครับพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลต้นที่ยี่สิบสองแล้วก็สามสิบเจ็ดนะครับนี่สองต้นนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องปลูกสองชุด
อ่าเปิดวันที่ยี่สิบแปด กันยายนสองทุ่มสาม
นะครับแล้วก็พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมีน้ำมันเหลืองเจ็ดขวดนะครับมีเท่านี้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ไซส์สิบเอ็ดนิ้วต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากสวยใช้ได้ นะครับ มีเท่านี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรเยอะ นิลการต้นนี้ก็ยังอยู่นะเจ็ดร้อยค่าส่งก็แปดสิบบาท นะครับนิลการต้นนี้ก็ยังอยู่ใครชอบไม้ดำๆกระดูกใบแดง นะครับนิลการต้นนี้ยังอยู่ นะครับใบดำๆกระดูกใบแดงต้นที่สองก็ยังอยู่นะ ต้นที่สามยังอยู่ต้นที่สี่ยังอยู่นะครับนิลการนะครับสวยๆเลยใครจะเอาไม้ปี๊บนี่ต้นที่สิบเอ็ดยังอยู่ สวยไม้ปี๊บนี่ใหญ่จริงไม้ปี๊บใหญ่จริง ไม้ปี๊บนี่ไม่ธรรมดาแหละนี่อ้อขอบคุณพี่มุกนะครับ พี่มุกสั่ง เนี่ยบางโต๊ะขายแค่สามต้นพันหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนกระถางด้วยอะไรด้วยนะครับเปลี่ยนกระถางก็ ขอค่ากระถางบอนไซอีก ใบละห้าสิบบาทเนาะ นะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ เอ่อสามต้นนี้ตกเท่าไหร่นะ ค่ากระถางอีกค่าอะไรอีกอ๋อร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับ เนี่ย พี่มุกให้เปลี่ยนกระถางให้เนี่ยบางโตถึงบอกว่าเนี่ยไซส์เนี่ยสามต้นพัน เออสามต้นพัน ค่าส่งเท่าไหร่นะค่าส่งร้อยหนึ่งคุ้มจะตาย นี่อันนี้สี่ต้นพัน นะครับค่าส่งก็ร้อยหนึ่งเนี่ยพอมันเปลี่ยนใส่กระถางบอนไซเนี่ยทรงเตี้ยสวยมาก นะครับสวยเลย นะครับ ตัวขายทุกๆนะครับเนี่ยกระถางตั้งหากนะกระถางหมดแล้วด้วยนะครับไม่มีแล้วไอ้ใครเอาไปก็เอาไปอย่างเงี้ย ไม้มันใหญ่ไม้มันใหญ่นะครับอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วเป็นแก้วแคะเนี่ยเปลี่ยนใส่กระถางบอนไซแล้วสวยไหม นะครับ อ่ะมาดูต้นนี้ต้นที่สิบเอ็ดลูกไม้อันนี้สวย คล้ายๆใยไหมจะมีสองชั้น ต้นใหญ่ นี่ลูกไม้ใหม่ ดอกสวยมากจริงๆต้นละห้าร้อยสามต้นพันสอง นี่ดูแดงลูกไม้ของตัวดิ สวยต้นบะเล่งเลย พวกนี้ใหญ่กว่าสิบเอ็ดนิ้วเท่าหนึ่งอ่ะใหญ่กว่าไซส์สิบเอ็ดนิ้วใหญ่กว่าไซส์ต้นละสี่ร้อยเท่าหนึ่งอ่ะ ราคาห่างกันร้อยหนึ่ง โอ้แต่ใหญ่กว่ากันเท่าหนึ่งอ่ะคนละเรื่องกันเลย นะครับพวกนี้ไม้ใหญ่จริงนะครับเนี่ย นี่ก็แดงตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้แดงลูกไม้เอ้ยนี่ตัวลูกไม้ตัวนี้ชมพูนี้เนี่ยห้าร้อย ดูดิแดงดอกใหญ่ตัวนี้ดูกิ่งนี่ตัดทดมีดแล้วนะดูมันความที่มันให้ดอกดีอ่ะ ดอกเยอะมากแล้วก็มีขาวดอกใหญ่ นี่ต้นหนึ่งนี่ลูกไม้ตัวนี้ แล้วก็มีแดงกุหลาบดอกใหญ่ต้นหนึ่ง ไอ้กิ่งหนึ่งไอ้ดอกเออกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งเนี่ย แดงกุหลาบดอกใหญ่ นี่ก็ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับบางโตจัดจัดยังไงวะวันนั้นตะกี้จำไม่ได้เออจัดอย่างนี้นี่หนึ่งสองสามสี่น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 ี่ นี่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 ไอ้แดงพัดเทลเนี่ยนี่แล้วก็ลูกไม้ใหม่เนี่ยสี่ต้นเนี้ยขอพันห้า นี่อีกชุดหนึ่งนี่ลูกไม้ใหม่นี่เอาต้นเดียวก็ห้าร้อยนะนี่ต้นนี้มีสองสี มีอะไรนะ ไอ้ Snow Pink แล้วก็ตัวนี้โอ้นี่ใหม่ทั้งสองสีเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้มีเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองมีอันนี้มีสามสี แล้วอันนี้เป็นดอกแดงดอกใหญ่นะครับนี่ชุดสองชุดสอง มันสี่ต้นพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งชุดสามก็มีแดงตัวนี้ มีตัวลูกไม้ตัวนี้แล้วก็มีแดง เอ้ยแดงเออแดงดอกใหญ่ตัวนี้ แล้วก็มีลูกไม้ใหม่นะครับแล้วมีสองสีเนี่ยชุดที่สามเนี่ย สี่ต้นพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งต้นเดียวต้นละห้าร้อยค่าส่งก็แปดสิบบาท นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม นะครับ แล้วมีอันนี้นะอันนี้ลูกไม้ใหม่ที่ดอกม่วงเส้นๆเป็นสีชมพูกันนี่ดอกเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะมา ดอกดอกนั้นมันโรยไปแล้วนะครับแล้วก็นี่ลูกไม้ใหม่นี่ทั้งต้นเลยนี่เสียบเดียว สวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็ลูกไม้ใหม่ นะครับรอดอกมันมานะครับ นี่ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงต้นนี้ ต้นที่เก้ายังอยู่นะ รอดอกแป๊บหนึ่งไอ้ดอกที่ดอก ถ้าไม่ใช่ระฆังทองนะมันจะเป็นตัวที่ตรงกลางเป็นแดงขอบขอบเป็นชมพูและไส้กลางเป็นขาวอะ ใบเหมือนใบพลาสติกเลย ใบมันจะหนาสวยมากนะครับต้นละเจ็ดร้อยค่าส่งแปดสิบบาท ใครชอบทักมานี้ต้นละสี่ร้อย สามต้นพัน นะครับเนี่ย สวยลูกไม้ตัวนี้สวย ไว้ใหม่ สวยมาก นี่นี่ก็สวยแคปหน้าจอแล้วกันใครชอบก็ นี่สวย ตัวนี้ก็สวยเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน เนี่ย ดูดิ สวยใช้ได้ดอกเพิ่งจะเริ่มมา มามันเพิ่งจะเริ่มเนี่ยเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มเห็นป่ะนี่มันแทงตูมอีกเพียบเลยเห็นป่ะดอกมันเพิ่งจะเริ่มมาทั้งนั้นแหละนะครับไม้บางโตดอกจะมาช้า ไม่ได้อัดปุ๋ยดอกนะครับก็จะมาแค่นี้ประมาณนี้ นะครับสวยใช้ได้ขาวดอกใหญ่สวย นี่ไม้ใหม่ของจริงเสียบสาม ดอกสวยมากนะครับ นี่บัวชมพู สวยมาก แดงตัวนี้ก็สวย เห็นแล้วเนาะ น้องผักบุ้ง อ่ะขายบ้านนา ขายบ้านนาต้นนี้สามพันใครจะเอาทักมา นั่นนะต้นนี้สามพันเอาต้นนี้ด้วยอ่ะต้นนี้ด้วยอ่ะ ขายสามพันใครจะเอาทักมา ค่าส่งเอามาร้อย นะครับ ขายกิ่งตอนราชินี นะครับ พันห้าค่าส่งหนึ่งร้อย สามต้นนี้ขอสามพัน นะครับค่าส่ง เอามาสองร้อยพอ นะครับ แล้วก็มีไม้สองปี๊บเนาะต้นใหญ่ต้นนี้ขอสองพัน นะครับพอสองพันค่าส่งหนึ่งร้อยนี่มีสามอย่างสามสีเนาะ สวย นะครับนี่เป็นแดงนี้แดงนี้แดงนี้นะครับ อันนี้ดูอีกทีนึงครับ ตัว เดี๋ยวรอมันบานทั้งหมดดีกว่านะครับคือเป็นโทนแดงแหละ ต้นใหญ่มากดูดิดูมือบางตัวดิ ใหญ่มากสวย นะครับอันนี้ลูกค้ารับแล้วนี่มีมีชมพูผีเสื้อ โอ้ จะบานซะหน่อยไม่ได้บานแล้วเนี่ย เด็ดเลยเนี่ยดูดิ ดอกมันเสีย นะครับ รอไปก่อนนะครับชมพูผีเสื้อรอหน่อยนะ ต้นละพันห้าค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง ต้นที่สิบสี่เนี่ยดอกแดงตัวนี้สวยเห็นปะ สวยจริงอันนี้มันมีอีกต้นหนึ่งใช่ไหม มีปะ เนี่ยทรงเนี้ย มีต้นเดียวแหละต้นนี้มั้งเนาะเนี่ย ดอกสวยจริงๆนะครับนี่ขอพันเดียวต้นนี้ นะครับแล้วก็มี นี่ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นเนี่ย ไอโอ้โห เนี่ยเบื่อน้ำค้างตอนเช้าตรงนี้น้ำค้างตอนเช้าเยอะ แล้วดอกมันก็จะเสียหมด บางทีมันไม่ทันนะครับ แล้วบางทีก็มีมาลงมาแรงก็ช่างมันนะครับอ่ะ วันนี้ก็ขอพันห้า ใครรับสามต้นเนี้ยต้นนี้นะครับต้นใหญ่สองต้นนั้นขอสามพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาทักมานะครับใครจะเอาทักมาเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ ต้นโน้นขอสามพัน นะครับต้นนี้ ต้นนี้ขอสองพันนะครับเนี่ยต้นนี้ขอสองพันใหญ่จริงอะมันใหญ่มาก มันใหญ่แบบใหญ่เกินเกินเกินต้านอะมันใหญ่จริง นะครับเนี่ย ใหญ่เกินต้านใหญ่เกินต้านจริงมันใหญ่จริง เอาต้นนี้ด้วยไหมเนี่ย ต้นเดียวสองพันใช่ไหมเนี่ยหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสามพันแล้วเอาต้นนี้ไปด้วยไหมเนี่ย เอาเอาถ้าเหมาสี่ต้นเนี้ยเอาสี่พันแต่ขอค่าส่ง หนึ่งสองขอค่าส่งสี่ร้อยนะเพราะไปสองกล่องไปสองกล่องอันนี้ต้องกล่องเดียว อันเนี้ยอันเนี้ยต้องต้องไปกล่องนึงแหละนะครับ แล้วก็อีกสองสามต้นนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอค่าส่งมามาสามร้อยก็พอนะครับขอค่าส่งมาสามร้อยเผื่อไว้ นะครับต้นเนี้ยมันต้องไปกล่องต่างหากมันใส่รวมไม่ได้หรอกมันใหญ่ มาใครจะเอาทั้งสี่ต้นเนี้ยเอาสี่พัน ต้นนู้นต้นหนึ่งต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ด้วยต้นหนึ่งเนี่ยเอาสี่พันค่าส่งขอสามร้อย นะครับต้นเดียวก็ลายต้นแต่กี้บอกไว้แล้วใครจะเอาก็ทักมานะครับบางตัวปล่อยออกหมดแล้ว นะครับนี่ เพชรบรรณาต้นนี้ขอสามพันสวยจริงๆนะดูดิพุ่มทรงได้ใบได้ดอกได้เนี่ยดอกดอกเคยเห็นแล้วรอบนึงใช่ไหม นี่ก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มรอมันมาอีกหน่อย ดอกเคยเห็นแล้วรอบนึงนะเนี่ยสามพันใหญ่มากสวย นะครับแล้วก็ มีบ้านนาต้นนี้เนาะ ต้นนี้ขอพันหนึ่งค่าส่งก็มาร้อย นะครับจะบานแล้วนะครับเกสรก็แลบไม่เยอะแล้วตอนแรกแลบเพียบเลยมันจะบานแล้วมีดอกเดียวแหละนอกนั้นเป็นใบหมดเลยดูใบดิสวยไหม ชัดเจนอ่ะ ชัดเจนไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะเลยเนี่ยดูดิ ดูทรงดิเหมือนแม่มันทุกประการนะครับเนี่ย เนี่ยขอพันค่าส่งร้อยหนึ่งนู่นอีกต้นขอพันค่าส่งร้อย นะครับ นี่บ้านนา มันจะบานละนะครับมันก็จุกๆอย่างเงี้ย นี่ก็สวย สวยมากนี่ขอสามพัน ไม่ต้องกลัวไม้มันโต มีไม่เยอะ แต่สวย ใช้ได้ นะครับ นี่ก็เป็นกิ่งแม่อีกกิ่งหนึ่ง นี่ ตัดลงมานะครับตัดออก มาเสียบชำไว้ นะครับยังไม่รู้มันจะยังไงเลย เนี่ย ก็คือจะไม่เอาถ้าอันเนี้ยก็ต่อไปก็จะไปเป็นต้นแม่ไปเรื่อยๆ จะไม่ไม่เอาต้นลูกมาทำมาทำลูกมาทำฝักมาทำเม็ดเอาแต่ต้นแม่อันนี้ก็คือเป็นกิ่งแม่ของเขาเลย ตัดกิ่งลงมานะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ นะครับพวกนี้จะไม่ขายจะเก็บไว้ทำต้นแม่ ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงต้นนี้เก็บไว้ดูเองแต่ใครจะเอาบางตัวขอแปดร้อยนะทรงมันใช้ได้เลย นะครับมันไม่มีไม้ไม้ใหญ่ยักษ์ญี่ปุ่นก็ขายไปหมด ไซส์นี้จะเลี้ยงให้โตก็อีกสักสองปีนะกว่าจะเป็นขึ้นสองปีได้ปีสองปี นะครับก็เลี้ยงไว้ดูเล่นบางอย่างเราเก็บไว้ดูสวยๆ แก้วแคะกะลาบุหนิงเกาะหินอันนี้สามต้นพันส่งฟรี นะครับสามต้นพันส่งฟรีส่วนกระถางสิบเอ็ดนั้นสามต้นพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งนะ ขายเท่ากันแต่อันนี้ขอค่าส่งเพิ่มร้อยหนึ่งเพราะมันใหญ่กว่า เนี่ยอันนี้สามต้นพันขอค่าส่งร้อยหนึ่งเพราะมันใหญ่ นะครับไปทั้งกระถางมันหนัก อันนี้ไซส์กระถางแปดนิ้วนี่ขอสี่ต้นพัน นะครับอันนี้ขอสี่ต้นพัน ใครจะเอาทักมา สี่ต้นพัน เอาส่งฟรีไปด้วยก็ได้นะครับใครชอบก็ทักมาสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาค่อยลงลายต้นเนาะลายต้นเช้าแต่ใครจะเอาไปก่อนก็ได้นะสามต้นพัน ต้นละสี่ร้อยใครจะเอาไปก่อนก็ได้นะเนี่ยดอกมันเริ่มมาแล้วแหละแต่มันมายังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับก็เอาที่ดอกมันเริ่มบานมาไว้ข้างหน้ามันจะได้ดูน่ารักน่าชังหน่อยน่าเอาไปไว้ข้างหลังมันก็กลายเป็นว่า กระหย่อมกระแหยมเนี่ยเอาดอกที่เริ่มบานมาไว้ข้างหน้า สวย นะครับสามต้นพันค่าส่งร้อยเดียว นะครับสามต้นพันค่าส่งร้อยเดียวใครจะเอาทักมานะครับต้นเดียวก็สี่ร้อยค่าส่งแปดสิบสามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งไม้บางโตไม่ต้องกลัว ใหญ่โตโมโหลาน นะครับแล้วก็แข็งแรงอดทนบึกบึน นะครับ ชอบอะไรก็ทักมาแล้วกันนะครับ ไม่มีอ้อนี่นี่นี่พันห้ากับแปดร้อย ใหญ่มากใหญ่มากนี่ไอ้สามแดงดูแดงอันนี้ดิมันมาไม่ยอมพร้อมกันดูแดงดูนี้ดินี่เนี่ยดูฝ่ามือบางโตนะ ใหญ่เท่าฝ่ามืออ่ะ นี่ ดูเลย อันนี้มีสามอย่างนะมีฝั่งนี้อีกแล้วก็มีฝั่งนี้มันบานไม่พร้อมกันสักที นะครับนี่ เนี่ยพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้ห้าร้อย ไอ้อันนี้แปดร้อยเป็นเท่าไหร่สองพันสาม นะ ใครจะเอาสองต้นนี้ไปเอาไปพันห้าไปใครจะเอาสองนี้เอาไปพันห้าไป เอาค่าส่งมาร้อยห้าสิบไปเนี่ยใครจะเอาสองต้นนี้ไปเอาไปพันห้าไป ตัดปัญหาไป ครับเอาค่าส่งมาร้อยห้าสิบใครชอบก็ทักมา เอามีเท่านี้แหละนะครับลงเยอะเดี๋ยวมึนเดี๋ยวงงงงเองลงเองงงเอง เออสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ โอ้เด็กเขาออกกำลังกายกันนะเขาลากยางนี่ที่บางโตอยู่ที่บางโตดูเด็กเขาออกกำลังกาย นะครับก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ